อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังของเรา มาชวนทุกคนปลูกป่าพี่น้อง เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว PM 2.5 พี่น้อง <laughs> ฤดูหนาวอะ โอ้โห ฤดูร้อนก็ร้อนตับแลบเลย นี่คือโซนต้นพะยูง 4 ปีพี่น้อง มีเมล็ดแล้วนะ ต้นเนี้ยพี่น้องดูดิ เมล็ดแห้งอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเพาะขึ้นหรือเปล่า ต้องไปทดลองก่อน นี่ แต่ถ้าเมล็ดมันแข็งแรงนะพี่น้อง ฤดูฝนน่ะ มันงอกขึ้นเองเลย มีต้นกล้าเต็มเลย พวกพะยูงอะ 4 ปีกว่าๆ แล้วพี่น้อง มีเมล็ด มีดอกให้เชยชมแล้ว ขยายพันธุ์ตัวเองได้แล้ว อันนี้ระยะ 2 คูณ 4 เมตรพี่น้อง 2 คูณ 4 เมตร พะยูง ต้นนี้ใหญ่สุดพี่น้อง แต่ใหญ่เฉพาะตรงแถวโคนๆ นะ ตรงนั้นมันแตกกิ่งเยอะ นี่ 4 ปีกว่าพี่น้องดูดิ สองมือไม่มิดแล้ว ถ้าเกิดแห้งแล้งนะพี่น้อง บางทีมันโดนอะไรเจาะ เพราะว่าช่วงแห้งฤดูแล้งหรือเปล่า พะยูงผมนี่ไม่โดนตัวอะไรเจาะเลยพี่น้อง นี่ ถ้าเกิดมันมีตัวอะไรเจาะนะพี่น้อง เอายาฆ่าหนอนหรืออะไรนะ ใส่เข็มฉีดยา แทงเข้าไปในรูแล้วก็ฉีดจนกว่ามันจะเต็มพี่น้อง ถ้ามันเต็ม ถ้าฉีดแล้วมันเต็มรูนะ น้ำยามันก็จะดันออกมาทางเข็มพี่น้อง แต่ถ้านั้นมันจะอัดไปเรื่อยเลย บางทีอะมันเจาะไปลึกไง สองสามสลึงอะ พวกที่เขาปลูกไม้ผลนะ ที่โดนหนอนเจาะ พวกมะม่วงอะพี่น้อง แต่เราก็สามารถมาใช้กับไม้ป่าได้ ถ้าเกิดว่าโดนหนอนเจาะ ต้นนี้ตรงพี่น้อง ต้นนี้ตรงก็มีแตกกิ่งตรงนี้ แต่ว่ากิ่งตรงนี้เราจะทำเป็นไม่ให้มันแข่งกันมา เราก็จะไปตัดแขนงตัดใบมันออก มันก็จะไม่โต ถ้าเกิดกิ่งไหนโดนตัดใบโค่นๆ เลยตัดกิ่งโค่นๆ นะ ก็คือว่าเดี๋ยวมันก็จะโตช้า ถ้าเกิดมันไม่ค่อยแข็งแรงอะ หนอนมันก็จะเจาะได้ง่ายนะ แมลงมันก็จะโจมตีได้ง่ายนะพี่น้อง ถ้าต้นเราชุ่มฉ่ำแข็งแรงดีอะ หนอนมันก็จะเป็นตัวเลือกทีหลัง ไอ้ต้นแข็งแรงนะ มันก็จะเล่นงานพวกแมลงพวกอะไรเนี่ย มันจะเล่นงานต้นที่อ่อนแอก่อน ส่วนข้างหน้านี่เป็นสาทรพี่น้อง 4 ปี 4 ปีกว่าแล้ว แต่ยังไม่ถึง 4 ปีครึ่ง นี่ต้นนี้สาทรใหญ่ ดูดิ ดูโคนนี่พี่น้อง สองมือไม่มิดแล้วเนี่ย ไม้เนื้อดี กิ่งก็เยอะเหมือนพยุงแหละ คล้ายๆ เลยพี่น้อง เมื่อหน้าฝนที่แล้วหักมากิ่งต้นเนี่ย กิ่งไม่ใหญ่ มันยืดยาวไง แล้วก็เจอฝนเจอลมหนักหักเลย มีใหญ่อยู่สามต้นพี่น้อง สาทร ปลูกไว้ห้าต้น ใหญ่อยู่สามต้น แต่ว่าตรงสวยอยู่ต้นเดียว นี่ ต้นนี้ก็ใหญ่ แต่ไม่ค่อยตรง ไม่ค่อยสวยนะ นี่ มีแตกเพื่อส่งตัวขึ้นมาอีกหนึ่งอัน นี่ สาทร มีดอกแล้วพี่น้อง 4 ปี แต่นี้ ตอนนี้ยังไม่มีนะ แต่ที่ผ่านมานะเห็นแล้วแหละ ถ้าเกิดมันทิ้งใบ เดี๋ยวมันก็จะออกดอกนะพี่น้อง ถ้ามันทิ้งใบ แล้วแตกมาใหม่ เดี๋ยวมันก็คงจะออกดอกอีกรอบนะ อันนี้สาทร 4 ปีกว่า นี่พยอมพี่น้อง พยอมก็ต้นนี้สวยสุด ทรงตรงขึ้นไปนะ พยอมนี่ก็เป็นไม้สร้างเห็ดเหมือนกัน มีเห็ดพี่น้อง นี่ดู แต่ก็ยังต้นเล็กกว่าพยุงกว่าสาทรนะ ยังโตช้ากว่าช่วง 4 ปี สาทรพยุงโตเร็วกว่าไอ้พยอม นี่คือต้นพยอม ปลูกไปคู่กับยางนา ยางนาก็ไม่ค่อยโตพี่น้อง พยอมไม่ค่อยโต พยอมโตช้า ยางนาก็โตช้ากว่าอีก นี่ อันนี้พยอมพี่น้อง 4 ปี สวยงาม ปลูกเป็นแถวยาวไปเนอะ แต่ก็รอดไม่หมดนะ <laughs> ตายบ้างรอดบ้าง นี่ก็รอยช่องว่างนี่ก็ตาย แต่ก็มะค่าโมงขึ้นมาแทน ส่วนนี้มะค่าโมงไม่ค่อยมี ผมปลูกไว้ไม่กี่ต้น นี่ยางนา 4 ปีแล้วพี่น้อง ปีที่ 4 เนี่ย เริ่มมันจะโตเร็วหน่อย ในปีที่ผ่านๆ มาเนี่ยโตช้าพี่น้อง ยางนา นู่นต้นโยงๆ ประดู่พี่น้อง โยงๆ ผอมๆ โยงๆ เลย เพราะว่าโดนดับเบิลเอลมทับแล้วก็แข่งกับสักด้วย มันกำลังรีดตัวแข่งกับสักเลย ประดู่ โตดีเหมือนกันประดู่ 4 ปี ในระยะเวลานะ แต่ก็แพ้สักพี่น้อง สักนี่ โอ้โห ปูดปาด สัก 4 ปี นี่ได้แสงแดดแล้วพี่น้อง ผมตัดดับเบิลเอออกไป ได้แสงแดดก็มันก็จะโตดี กิ่งฝั่งเนี้ย เดี๋ยวมันจะแตกกิ่งฝั่งนี้ขึ้นมา เพื่อที่ว่าจะอ้ามารับแสงพี่น้อง ก็จะได้แสงที่เพิ่มขึ้น นี่ ส่วนต้นอินทนิลของเรานี่ไม่รู้จะได้โตหรือเปล่า เพราะว่าดับเบิลเอออกไปแล้ว <laughs> ต้นสักก็จะเล่นงานมันอีกเลย <laughs> แต่ก็กำลังงามเลยพี่น้อง ตะแบกโตช้า แต่ว่ามันอยู่ใต้ร่มดับเบิลเอด้วยทีแรกอะ ปลูกป่า สร้างความร่มรื่นพี่น้อง ต้นสักนี้โตเร็วพี่น้อง ไม่ใช่ไม้พื้นถิ่นบ้านผม เป็นไม้ทางภาคเหนือ โห ภาคเหนือ ต้นสักนี่ต้นเบ้อเร่อเบ้อเร่อทั้งนั้นเลยนะ เป็นถิ่นต้นสัก อ่างเก็บน้ำแม่โจ้ ทะลุแม่โจ้ไปที่อ่างเก็บน้ำนะ โอ้โห ต้นสัก เดี๋ยวนี้ยังอยู่เปล่า ผมเคยไปมานานแล้ว 15 ปีแล้วมั้ง สมัยก่อนภาคเหนือไม่มี PM 2.5 พี่น้อง หนาวเย็นเฉียบเลย สมัยนี้หนาวเหมือนกัน แต่ว่าหายใจลำบาก หมอกควัน ปัญหาหมอกควันพี่น้อง นี่ก็กะพี้เขาควาย ผมมาปลูกไว้ ปีที่แล้วหรือปีก่อน ปีที่แล้วพี่น้อง กะพี้เขาควายแล้วก็มะค่าแต้ ส่วนนี้ต้นสะว่องขึ้นเอง สูงดีจัง ตรงดีจังนี่พี่น้อง สะว่อง นกมาช่วยปลูกให้ นกหรือตัวอะไรไม่รู้ ส่วนนี้ก็ต้นแดงพี่น้อง งามดีจังเลย ต้นแดง อายุเท่ากัน 4 ปีกว่า ต้นแดงนี่ตรงขึ้นมา ปลูกมาห้าต้นก็กับใกล้กับกะพี้เขาควายพี่น้อง 4 ปีผ่านไป กลายเป็นต้นไม้ที่เติบโตร่มรื่นเลยพี่น้อง นกก็จะมาอยู่พวก มาหาแหล่งหากินในป่านะพี่น้อง นกแปลกๆ ก็จะเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆ มื้อนี้นี่เห็นนกอีแว้นพี่น้อง รู้จักป่ะ หางเหมือนนางเงือก หางเหมือนนางเงือกเลย นกอีแว้นนะ นี่กะพี้เขาควายพี่น้อง กะพี้เขาควายนี่ โอ้โห โตดี นี่ อุ้ย กะพี้เขาควาย 4 ปีกว่า นี่ แข็งดีจังเลยนี่พี่น้องเนี่ย ทำฟืนดีมากเลย นี่ กะพี้เขาควายนะ และกิ่งเยอะด้วยพี่น้อง โอ้โห กิ่งเยอะก็ได้ฟืนเยอะ แล้วก็โตเร็ว มันจะโตเร็ว โตเร็วกว่าเขาเลย ได้แชมป์เลยกะพี้เขาควายเนี่ย แตงก็ยังอยู่เลยพี่น้อง นี่ก่อน กะพี้เขาควาย เล้งตัวเองสูงปี๊ดขึ้นไปนู่น นู่น โอ้โห <laughs> กล้วยออกหัวปลีด้วย ริมนี้ก็เป็นสะเดาพี่น้อง เดินมาชมสวน สะเดานี่ก็ โอ้โห กิ่งเยอะ ทำฟืนทำถ่านได้แหละ 4 ปีกว่าเนี่ยพี่น้อง เกือบ 5 ปีแล้ว ปลูกก่อนเขาครึ่งปี สะเดา ปลูกก่อนพวกพะยูงดับเบิลเอครึ่งปี เพราะว่าในไร่นั้นมันเป็นข้าวโพดไง ทีแรกอะ ก็เลยปลูกตรงริมนี้ก่อนปึ๊บ แล้วต่อมาก็ปลูกข้างใน เก็บเกี่ยวข้าวโพดแล้วก็ปลูกนี่พี่น้อง วันเวลาผ่านไป จากไร่ข้าวโพดกลายเป็นหญ้าก่อน <laughs> หญ้าเต็มเลยนี่ เป็นหญ้าแล้วก็เป็นต้นไม้ป่านะพี่น้อง เป็นแถวไปเนี่ย เห็นไหม ก็ส่วนใหญ่ก็ประดู่พะยูงพี่น้อง แล้วก็สัก สักนี่โตเร็วไง แล้วต้นตรง มันก็จะทำให้ต้นไม้อื่นแข่งกับมันด้วยพี่น้อง มันก็จะตรงแข่งกัน แข่งกับต้นสักด้วย นี่ ปีหนึ่งพี่น้อง บางต้นก็โตดีจังเลยนะ ปีหนึ่งพะยูง บางต้นก็ท่วมหัวนะ ปีหนึ่งพะยูงนะ ต้นเนี่ยท่วมหัวพี่น้อง ปีเดียวท่วมหัว แต่บางต้นก็ปีเดียว 2 ปียังไม่เกินเอวอยู่เลย <laughs> แต่ถ้ามันแตกกิ่งยืดยาวมาได้นะ แสดงว่าโอเคแหละ มันปกติแหละ กิ่งมันจะต้องแตกเป็นยาวๆ ไม่ใช่เป็นฝอยพี่น้อง ถ้าแตกกิ่งมาเป็นฝอยๆ แสดงว่ามันยัง เราพรวนดินนิดหน่อย ฮะ ถ้าต้นเล็กๆ ถ้าดูแลแบบละเอียดนะ โตเร็วมากเลยพี่น้อง ไม้ป่า ไม้ป่าเนี่ยพร้อมจะโตอยู่แล้ว เพียงแค่เรารดน้ำแค่นั้นแหละ นี่ แตกใบอ่อนมาแล้ว ยมหอมพี่น้อง นี่ ถ้าอยากมีเรือสักลำก็ต้องปลูกยมหอม แตกใบอ่อน ใบอ่อนแก่ปุ๊บ เราก็รดน้ำให้อีก เดี๋ยวใบอ่อนก็แตกอีกพี่น้อง ถ้าเกิดหน้าแล้งปุ๊บ อากาศมันแห้งแล้ง มันก็ทิ้งใบ ทิ้งใบเพื่อรักษาชีวิตไว้ก่อน นิ่งไว้ แต่ถ้ารดน้ำปุ๊บ ใบอ่อนแตกเลย แตกใบอ่อนมาใหม่เลยพี่น้อง แล้วก็หน้าแล้งมันก็ต้นไม้หลายๆ อย่างก็จะมีดอกพี่น้อง เพราะถ้ามันแล้งจัดมันยิ่งดอกดก เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะตายพี่น้อง บางชนิด ต้นไม้บางชนิดก็ ถ้ามีดอกนี่คือตาย กอไผ่ มีดอกนี่ก็ตาย ขยายเผ่าพันธุ์ครั้งสุดท้าย มีประโยชน์มากเลยต้นไม้พี่น้อง นี่ผมปลูก เพิ่งปลูกได้ 4 ปีเองนะเนี่ย 4 ปีกว่าๆ นิดหน่อย แล้วก็ยังไม่เต็มเลยพี่น้องนี่ ก็บางทีก็นึกเสียดาย เออ เราทำไมปลูก ตอนนั้นเรามีปัญหา เราก็น่าจะกัดฟันปลูกให้เสร็จ ให้พร้อมกันพี่น้อง ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องร่างกายแหละ ผมเป็นแผล เป็นแผลอักเสบที่ปลายนิ้ว อาจจะต้องตัดได้เลยนะ ถ้าเกิดว่ามันนานอีกอะ ผมเป็นมาหลาย เป็นแล้วก็หาย แล้วก็เป็นแล้วก็หายพี่น้อง ปลูกป่าไม่สำเร็จเลย แต่มันเป็นข้ออ้างแค่นั้นแหละ เพราะว่าถ้าใจมันทำมา มันก็จะให้คนอื่นมาทำได้ ให้เขาช่วยอะไรเงี้ย เนี่ย พี่น้อง 4 ปีเนี่ย ใส่น้ำไม่รอท้า เวลาไม่ค่อยใคร พี่น้องนี่ พะยูง นี่ก็คุมหญ้าได้แหละ ไม่มีหญ้าใหญ่ขึ้นเลยพี่น้อง ในอีตรงต้นไม้ที่มันเยอะๆ เนี่ย ยิ่งต้นสักยิ่งไม่มีแหละ ตรงต้นสักอะ ถ้าผมว่าประมาณสัก 5 ปีนะ 5 ปีนี้ 2 คูณ 4 นี่ก็คือว่าเต็ม คุมแสงได้แหละ นี่ต้นนี้ประดู่ พี่น้องดูดิ ดูประดู่ต้นนี้ตรงปึ้งขึ้นไปเลย แข็งแรงแล้วนะ ตรงแบบแข็งแรงแล้วนะ ดูดิ ผมยกให้มันเป็นเทพีของประดู่เลยต้นนี้ ได้รางวัลเทพีเลย เธอสวยเหลือเกิน ดูดิ ตรงแข็งแรงปึ้งขึ้นมาเลย พยุงก็ โอ้โห ได้รางวัลไอ้นี่เลย นางกะแลง พี่น้อง คนสุพรรณเรียกตัวโกง ตัวอีช่า นางโกงว่านางกะแลง <laughs> ลิเกนะ ดูดิ ดูมันงอนดิ เอ๊ะ พยุง แม่ งอนเป็นคลื่นเลย พี่น้อง ที่ตรงเนี้ยนะ มันจะเก็บความชื้นได้ดีอย่างนึง ดีมากเลย นี่มีลุ่มน้ำขก ต้นไม้แข็งแรงมีความชุ่มชื้น แมลงก็ไม่เจาะ ของผมเนี่ยพยุงไม่โดนเจาะเลยพี่น้อง เพราะมีลุ่มขนมครก <laughs> ไว้เก็บความชื้น เกี่ยวว่าไม่รู้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ตัวอะไรเจาะจะเป็นตอนที่แห้งแล้งพี่น้อง อากาศแห้งแล้ง ผมสังเกตจากพวกมะม่วงมะพร้าวนะ แล้วก็เห็นมันว่ามันจะตายช่วงฤดูแล้งหนักๆ เนี่ยมันจะตาย แล้วก็ดูไปสังเกตดู อ๋อ มันมีรอยโดนเจาะพี่น้อง ต้นไม้มันมีอย่างรักษาตัวเองนะพี่น้อง ป้องกันตัวเองอะ เพื่อจากมันลงแมลงอะ มันปล่อยสารออกมาได้ ถ้ามันแข็งแรงนะ ถ้าต้นไม้มันแข็งแรงอะ ก็เหมือนคนแหละ มีภูมิต้านทานอะไรต่ออะไร ถ้าแข็งแรงนะ ถ้าไม่แข็งแรงก็อาจตายได้เลย <laughs> ต้นไม้ก็เหมือนกัน แต่ถ้าแข็งแรงก็ไม่มีอะไรทำลายได้ ประดู่ในปีต้นนี้ สูงยังไม่ท่วมหัวเลยพี่น้อง เพราะว่ารอดก็ดีแล้ว ตรงนี้ดินตรงนี้ไม่ค่อยดี ผมเอาประดู่แดงมาปลูกด้วย สองสามหนแถวเนี้ยไม่รอด เอาประดู่ธรรมดามารอดเลย ป่า สิ่งที่ผมต้องการอีกต้นหนึ่งก็คือแสลงพันธุ์ เพราะมันคือเถาวัลย์ไงพี่น้อง สร้างบรรยากาศ ถ้ามีเถาวัลย์นะ ป่ามีเถาวัลย์นะ สุดยอดเลย ผมก็มีโปรแกรมไว้ว่าต้องไปเอาเมล็ดจากต้นในป่าต้นนั้น ต้นที่พ่อผมเคยทำมาหากินอยู่แถวนั้นนะ แล้วมีต้นแสลงพันธุ์อยู่ต้น มันจะมีสีชมพูไล่ไปสีขาวเลย สวยงามมหัศจรรย์มาก มันจะเป็นแสลงพันธุ์ที่พิเศษพี่น้อง หนึ่งในล้านหรือเปล่าไม่รู้เลย ฮะ หรือหนึ่งในแสน หนึ่งในหมื่น มันจะออกกิ่งมาสีชมพูเลย เอ้ย สีขาวจั๊วะเลยนะ เหมือนกระดาษเลย ไล่ขึ้นไปเป็นสีชมพูเข้มไปทางชมพู แล้วก็กลายเป็นปลายสุดก็ออกม่วงๆ ชมพูม่วงๆ เลยพี่น้อง ความพิเศษของต้นไม้พี่น้อง บางต้นมันก็จะเป็นพิเศษของมันเลย มันก็จะเป็นตัว rare item มีคนนิยมชมหาต้องการ ต่อสู้ราคากันเยอะ ถ้าเกิดของอะไรมันเป็นแรเทมที่ต้องการ ที่หายากพี่น้อง เกิดขึ้นได้ยาก 2 คูณ 4 เมตร ก็ไร่ละไม่ถึง 200 ต้นนะพี่น้อง ถ้าเราไม่ปลูกติดเขตแดนเลยนะ <laughs> แต่คงไม่มีใครปลูกตรงเขตแดนแล้ว มันก็ต้องเหลือที่พื้นที่ไว้เดินบ้างนะ เราก็จะได้ต้นไม้อยู่ไร่ละไม่ถึง 200 ต้น 200 ก็ 300 กว่าต้น นี่พี่น้อง ต้นปีบขึ้นเองตามธรรมชาติเลย ต้นปีบนี่ผมก็นึกถึงตอนไปภาคเหนือ ก็จะไปนอนจังหวัดนครสวรรค์ ก็จะมีโรงแรม โอ้โห โรงแรมดึกดำบรรพ์เลย โรงแรมเนี่ย ผมตอนนั้นมันใกล้ๆ ร้างแล้วมั้ง โอ้โห ดอกปีบนี่หอมตอนเย็นนะ แต่ตอนมืดไปแล้วเนาะ โอ้โห กลิ่นดอกปีบทำให้เรารู้สึกวังเวง น่ากลัวซะแล้ว <laughs> หอมแบบไทยๆ พี่น้อง พยุงต้นนี้ ต้นนี้แชมป์ เอ้ย ไม่ใช่แชมป์วะ ผมยกให้ต้นนู้นเป็นแชมป์เลยพี่น้อง มันคู่กัน ใหญ่คู่กันเลย ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้ ต้นเนี้ยคือแชมป์ความใหญ่ แต่ต้นเนี้ยยกให้เป็นเทพี พี่น้องเนี่ย ของพยุงเนี่ย สวยอยู่ต้นหนึ่ง ต้นนี้สวยสุดทั้งหมดเลยอะ ต้นนี้เทพี พี่น้อง เหลือพยุงไว้ต้นหนึ่ง ประดู่ต้นหนึ่ง เฮ้ย พยุงนี่ก็เทพี เทพีมีสองต้น เทพีนี่คือตรงๆ เลยไง ที่มันตรงๆ ได้ไม้ยาวๆ ตรงๆ สูงๆ สัก 6 เมตรเนาะ ตรงไปสัก โอ้โห 8 เมตรอะแจ๋วเลย ท่อนเดียว ยาว 8 เมตร พี่น้องลองนึกพยุงนะ แผ่นหนึ่งกว้าง 1 เมตร กว้างเมตร 50 ยาว 8 เมตรพี่น้อง แผ่นละ 5 ล้าน <laughs> เอา ประดู่แผ่นละแสนนะ ยาว 3 เมตร เอ้ย ยาว 2 เมตร หนา 10 เซน พยุงก็ต้องเนื้อนะ นี่เป็นเก้าอี้ฮ่องเต้พี่น้อง ฟันวาดไว้ก่อน ไม่ได้อยู่ถึงหรอกพี่น้อง ตายก่อน <laughs> วาดปั้นไป พยุงต้นเป็นล้านเป็นไอ้เนี่ย ตายก่อนพี่น้อง แต่เราก็ได้คิดนะ แค่เราได้คิดนี่ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง หัวเราะได้ละ นี่ชิงชัน ชิงชันมาแอบ ต้นปีบขึ้นเอง ชิงชัน ประดู่ พยุง สาทร ลัง สะเหล่า มะเกลือ โอ้โห ผมยังไม่ได้จดลงบันทึกสักที พี่น้อง ถ้าเป็นการบันทึกจะดีมากเลยว่าเรามีต้นไม้กี่ต้น มีต้นอะไรบ้าง ฮะ อายุเท่าไหร่บ้างเนี่ย ทำบันทึกไว้ดีนะ ผมว่านะ เพราะว่านานวันไปนี่ลืม พี่น้อง หลง เดี๋ยวก็หลง อายุตัวเองนะ ตอนวัยรุ่นก็จำได้ดีแล้ว เนี่ย เข้าเกิน 30 มาแล้วเนี่ย ทีนี้เริ่มงงแล้ว เฮ้ย อายุเท่าไหร่ก็ต้องนับ นับ พ.ศ. แหละพี่น้อง ถ้าอายุเกิน 30 มาแล้วนะ จะต้องนับ พ.ศ. แหละ ถ้าอายุยังไม่ถึง 30 นี่รู้เลยตัวเองอายุเท่าไหร่อะไร เอง ผมถึงได้ว่าพ่อแม่บางทีถามอายุก็งง งง งงได้ไงอายุตัวเอง ที่ไหนได้ โอ้ เขาอยู่มานาน เขาซ้ำซากมานานก็เลย มันนานไง พี่น้อง เทพีประดู่ เทพีพยุง เทพีสาทร เทพีแดง คือว่าต้นไหนสวยๆ เราก็จะเอาไว้จนวันตายของเราไปเลย เราตายมันก็ยังอยู่ไง แต่อีต้นไม่ค่อยสวยนี่ก็ เราก็เป็นตัวเลือกในการใช้งานก่อนไง ฮะ หรือว่าจะใช้งานตัวสวย ตัวสวยเสียดายที่ไม่กล้าใช้ เราตายปุ๊บ ลูกหลานโค่นทันทีเลยปั๊บ เอาพี่น้อง เราก็ไม่รู้ ช่างมัน เฮ้ย คนปลูกป่านี่ดีมาก ได้ฝันหวาน ตายก่อนนะ แต่ตายก่อน ฝันหวานแบบเนี้ย คือไม่ได้ฝันให้ตัวเอง ฝันให้ชนรุ่นหลัง ให้คนรุ่นหลัง ให้โลกไป พี่น้อง โอเคครับพี่น้อง วันนี้พามาชมสวนป่าวันช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดู ต้นไม้ก็จะ ถ้าดินแห้งแล้ง หน้าดินแห้งนะพี่น้อง ใบก็จะเริ่มร่วง เริ่มร่วงหมดแล้วก็แตกใบใหม่ แตกใบใหม่ก็จะแตกออกดอก ต้นไม้หลายๆ อย่างเป็นแบบนี้พี่น้อง ใบร่วงเพื่อที่จะออกดอก ใบร่วงโค่นเลยแล้วก็ออกดอก แต่ถ้าอายุยังไม่ได้มันก็ไม่ออกดอก มันก็ใบร่วงไปเฉยๆ ประดู่ เอ้ย พยุงกับสาทร 4 ปี ขยายพันธุ์ได้ มีดอก มีเมล็ด โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต มีจิตใจที่เข้มแข็งพี่น้อง ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงาม อย่างสวยงามเหมือนยิมนาสติกกระโดดลงมายืนขาชิดกางแขน นิ่งกิ๊บ โอเคครับ